ดวงกสวงขังทั้งพยาวาสุกเกียร์ผู้มีเลือดเนื้อตั้งแต่พิธีบุรพามาอยศาตลตลอดทั้งอผอผู้มีชานจงบันดาลมาช่วยด้วยเถิดหน้าผานั้นเองเทพีราชา ตามลําเนาพระเข้าเคนนินภูพาทางค่อยสเสด็จยับย่างแล้วลงมาสู่อย่างเพื่อนพระสุทธาปฏิปทีเดลเสด็จประทับค่อยอยับย่งา,งบงางเอเสด็จลงตรงนั่งประทับที ผัวให้เลือกให้ใช้ในพิธีเนื่องในงานวันนี้จะมีงานพุทธาพิเศษเออ สัพพัญธลายาพินาสันติสัพพะสิทธิข้ามตุณีเอหิท่าทั้งปียังอโยตีสาพรโมขขังอาตระยังเอหิเอหิสาทุวันทิตวาอาตระยังคูปาถังอาข้าชัยสัพพะกมมาประสิทธิเมสัพพัญธลายาพินาสันตินะโมนมัสการเชิญโคจารเชิญท่านธรรมสู่เป็นครูทั้งหลายเชิญท่านธรรมสู่ตัวข้าพเจ้า จะรทำการปลูกมูลปลูกทั่วมลูกปลูกเครื่องครั้งนี้โภคาคาราพระธรรมอุกาพระธรรมนะมะนะอานอกรากคอออนะอ่านะอากังอุมิอามิไเฮสุตังสุนับพังสุอานะอาพระภูธรรมแผ่เลี้พระพุทธเจ้าให้ประสิทธิ์ประสิทธิ์ที่ด้วยพระพุทธังครูภูขังวาอะไรเป็นนั่น พระธรรมบางแผงเล็กพระธรรมข้าเจ้าให้ประเซ็ปเซ็ตที่ด้วยพระธรรมบางครูครูขังว่าอะไรเป็นนั่นพระสังขังแผงเล็กพระสังข้าเจ้าให้ประเซ็ปเซ็ตที่ด้วยพระสังขังครูครูขังว่าอะไรเป็นนั่น คุณมาทำเจ้าวะกสามสิบแปดคุณมาส่งกัจเจศเศคุณมาอาจารย์เจ้าอวะกั้งเันคุณมารณีสิบเอ็ดคุณมาแม่คุ้มค่าสิบสอคุณมาพายคุณมาเพลงเจ็ดคนกนสิบเคนอาคลา สังสิมาคุณปาสวัสดุนัสหออลสวัสดุมาแก้วั้งสามก้อนผบาพุทธิจินนาคุบาพุตธจินนาเสุลบะเสสกยามุนีคุณบาเสสันเพคุณบะพุทธเจาาทั้งอาระองาภูตันภณ สีคุณพนเสียคุณพานิาพานหนึ่งรวมเป็นก้าววะคุณเสียนบาลเมคุณพานบาลเมคุณพาเวียบาลเมคุณพาคันเตบาลเมคุณพายันตาเลสเกียติมูดนนาบาสกุณนาเฮสมอนาะคุณพัทธันท์ทั้งแปดเมืองนาเทพานบาธรรมาข่านบาทไทวิโดกลัตนาไต ทั้งภายอกและภายในคุณพลเซพยโอามอนีมาลายก,าก,าาก,ากาย่าก,า,กา,ยากดคุณมาเลสีทั้งร้อยแพระองค์คุณมาเลสีนาลอดคุณมาเลซีนาลายคุณมาเลสีตาควายคุณพาเลเซีนางวัวคุณมาเลสีบาลย่ากดคุณมาเลเซี สรปคุณมาละศีผู้ที่สักคุณเร์ีสงเสียที่รากานคุณเบร์ศีตาบดคุณเบอร์สีศาสนามงคลคุณเร์สีทนงร้อยแปด้นนาคอนเพลนนาคุณผูกุคุณคูเหงาคูดังคูเดิมคูเลกผูยาละคูหวานผูยาคู้ตำลับ ผู้ตำราผู้พระเวทมนต์ภาคาถาคูนโม่อขอพอและอขอกาผู้อักขลาของไทยผู้บา น้ำทะเลเกิดระดมให้หลวงปู่แหวนหลวงปู่มันหลวงปู่ฟันหลวงปู่พางหลวงปู่กบหลวงปู่สาวหลวงปู่เทพหลวงปู่ดอนหลวงปู่อินทาหลวงปู่นินหลวงปู่ขาวหลวงปู่ภูมิวาหลวงปู่แม่หลวงปู่เทพวัด หลวง,วงปู่เทศนาหลวงปู่ตบอภาษุนาหลวงปู่สว่างหลวงปู่ทียมหลวงปู่ชราบหลวงปู่สระหลวงทองอนุบาลข้าหลวงวลปู่สวกวาดปากคงมาความเทาหัว เอเรวงภูเทาหลวงภูเทาคุณผูบาจาจาร์ความกราบเจา้าทุกทุกประรองขออัเชิญมาตอนหน้าพระเจ้าขออัญเชิญมาอนุโมทนาพระสด็จประสาทพอพอใจใ้พระจานร์เตได้ทำการพิธีุูธ,ธาพิเศษในสถานที่นี้ ไอ้เกระสิริมมงคลและข้าบารัาขออันเชิญนาองค์สมเด็จอมรินินทราชาผูกปัญญาในทว,วีปสวรรค์ทั้งเทพาบาทและเทพธิดาทั้งสิบหกท่านกว่าที่พาฉันเดินขออันเชิญน่ดวงวินานศักดิ์สิทธิ์ทั้งเจ้าปู่ เจ้ายาเจ้าตาเจ้ายายทั้งเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าทำทั้งเจ้าของที่เจ้าของทางที่ท่านปกปรกรักษาอยู่ในสถานที่นี้ที่ประจำตำบลอำเภอและจังหวัดกระบีจังหวัพ่ออันเชิญนะหลักเมืองพระสงฆ์เมืองพระเสือเมืองภาสยามเทว เวลาเจ้า,าพาภูมิเจ้าที่ที่ทันปกปักรักษาในสถานนาที่นี้ขอให้เชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสารคนลโลกในเมืองกะโลกตาทั้งแปดเมืองะสพพันมาทำมาขันขอเชิญสเสด็จมาในสถานนาที่นี้เพื่อเริโมโจกมีลามีเงินมีทองมีมา้า กับพวกมาปาเจ้าที่มารวมประกอบพิธีในสถานนาที่นี